OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Rúben Neves นะครับผม ตัวล่าสุดจะเป็นตัว Showtime ของฟรี daily game นะของฟรี daily game มา daily game ตัวนี้แต่ daily game มี booster นะครับผม daily game มี booster ได้ 100 โอ้โห ตำแหน่งเดียวกัน สไตล์เดียวกันนะตัวเก่าเนี่ย เลี้ยงบอลดีกว่าและบอกกับตัวดีกว่า daily game ได้เกมรับ ได้ tackling ได้ speed นะได้ stamina โอ้โห daily game ดีกว่าว่ะนะตัวร้อยดีกว่าว่ะ ตัว Showtime ดีกว่าว่ะแต่ Showtime น่าจะได้กันทุกคนนะ Showtime น่าจะได้กันทุกคน ตัวนี้ Orchestrator ตัวนี้เป็นกองกลาง Orchestrator 99 เหมือนกัน โอ้โหจะครองบอลเออว่ะ กองกลางถ้าเป็นกองกลางเนี่ยจะเน้นครองบอลกระจายบอลอยู่แล้วนะเน้นครองบอลกระจายบอลนะฮะแต่ตัวล่าสุดเนี่ยเกมรับโอ้โหโคตรโหดโอ้โห ถ้าเป็นกลางรับเนี่ยตัวล่าสุดกินขาดนะแต่ถ้ายืนกองกลางเนี่ยตัวโปรตุเกสดีกว่า ตรงที่ว่าครองบอลดีกว่าจ่ายบอลดีกว่านะครับผมถ้าเป็นกองกลางเทียบไม่ได้แล้วต้องเป็นกลางรับด้วยกันทั้งเท่านั้นนะฮะแล้วก็จะมีตัวนี้ตัวเก่าเหรอวะ ตัวนี้นานปะวะ น่าจะสู้ไม่ได้ก็โอ้โหลบกระจายฮะ ลบกระจายตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอ โอ้โห ไม่ไหว ถ้าจะสูสีนะผมว่า ถ้าตัวที่สูสีนะ ก็จะเป็นตัวนี้แหละ เนี่ยตัวนี้แหละนะ Rúben Neves 99 นะแต่ตัวล่าสุดตัวของฟรีเนี่ย100 ก็เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดนะสำหรับของฟรีนะ ตัวฟรี daily game เนี่ย เป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วสำหรับเนเวสยืนกลางรับยืนกลางกลางจริงๆก็ยืนได้นะ ก็ยืนได้แล้วก็ช่วยเกมรับได้เยอะเหมือนกันนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม Rúben Neves ทุกคนน่าจะมีนะ น่าจะเปิดกันไปหลายคนแล้วนะสำหรับ Showtime ของฟรีนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's